ครับผมขอสวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่กำลังติดตาม ทางช่องอีสานบ้านๆนะครับสำหรับมื้อนี้ กะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ แปลงหญ้าซิกแนล หลังจากพายุโนรูเข้ามานะครับ ก็ได้รับผลกระทบพอสมควรนะครับ ก็คือ แปลงหญ้าแปลงนี้นะครับก็ น้ำท่วมนะครับ ก็คือน้ำท่วมหญ้าประมาณ สี่ห้ามื้อนะครับ อันนี้ก็ยังมีน้ำขังอเจาะแอแจะแหน่จักหน่อยนะครับ ซึ่งแปลงนี้ก็ได้ตัดแบ่งพี่น้องนะครับ เกษตรกรเฮาผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเอาไปปลูก นะครับสำหรับรอบตัดต่อไปก็ ประมาณวันที่ห้าถึงสิบนะครับ ประมาณวันที่ห้าถึงสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับ ใน ช่วงหลังเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ อยากลองปลูกนะครับก็ลอง ติดต่อสอบถามเข้ามาเบิ่งนะครับ หรือว่าจะหาอยู่สวนใกล้ๆบ้านนะครับ ก็หาลองมาปลูกเบิ่งครับ เป็นหญ้าที่ น่าลองอีกชนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าหญ้าชนิดนี้เป็นหญ้าที่เจริญเติบโตเร็ว รอบตัดอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วัน สำหรับตัดให้งัวให้ควาย สำหรับเฮ็ดท่อนพันธุ์ก็อยู่ประมาณ สี่สิบ มื้อนะครับ ถึง สี่สิบห้า มื้อ ก็สามารถทำท่อนพันธุ์ได้ นะครับ ซึ่งวิธีการปลูกนะครับกับ ปลูกแบบเดียวกันกับหญ้าเพงโกลานะครับสำหรับการปลูกนี่ วิธีการที่ปลูกแล้วก็ได้ผลดีที่สุดก็คือวิธีหว่านตมครับผม ก่อนเราสิปลูกเราก็เอาน้ำใส่นะครับเราก็ปั่นให้มันเป็นตมซะก่อนนะครับ ปั่นให้มันเป็นตม แล้วเราก็เอาท่อนพันธุ์เราไปหว่านให้มันทั่ว นะครับก็หว่านให้มันเต็มพื้นที่ บ่ให้บางจนเกินไปนะครับ บ่ให้บางจนเกินไปพอหว่านเต็มพื้นที่แล้ว นะครับเราก็ เอารถไถนานะครับ หรือว่าถังขี้โล้ นะครับ ไปกลิ้ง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 ทับ ให้ท่อนพันธุ์เราติดตมนะครับ ให้ได้หลายที่สุดนะครับ เพราะว่า หญ้าชนิดนี้จะแตกกอหรือว่าแตกหน่อใหม่ขึ้นตามข้อนะครับ ยิ่งพี่น้องเรา เฮ็ดข้อ ท่อนพันธุ์หญ้าเรานี่ให้มัน ติดดินหรือว่าติดตมหลายที่หลายเท่าใดนะครับ โอกาสที่หญ้าเราจะแตกหน่อใหม่ขึ้นมาก็มีโอกาสแตกหน่อใหม่ขึ้นมาหลายเท่านั้น นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เวลาเราหว่านแล้วนะครับเรา เหยียบให้ชิดดินนะครับ หรือว่าจมดินแล้วเฮาบ่ต้องขังน้ำหลายนะครับ พี่น้องให้มัน อ่าพอแต่เจียๆพอแต่อจ้อแอแจะนะครับ อ่าบางท่านบางคนก็ไปใส่น้ำหลายนะครับพอใส่น้ำหลายแล้วท่อนพันธุ์เฮาบางเทื่อมันก็ฟู นะครับ มันก็ฟูขึ้นมาก็เฮ็ดให้ท่อนพันธุ์เฮาเน่านะครับพอน้ำบกแล้วท่อนพันธุ์เฮาเน่ามันก็เฮ็ดให้หญ้าธรรมชาติเกิดขึ้นมาแทน นะครับ นี่ก็เป็นปัญหาอ่าหลายๆท่านหลายๆคนนะครับที่ประสบพบเจอมานะครับสำหรับวิธีการปลูกอีกสำหรับผู้ที่ปลูกในปริมาณหลายๆใส่รถอ่าไถใหญ่ นะครับใส่โรตารี่ปั่น หลังจากที่เฮาอ่าหว่านท่อนพันธุ์หญ้าแล้วก็โรตารี่ปั่นก็ได้อยู่นะครับ พี่น้องแต่ว่าก็ปั่นบางๆนะครับ บางครั้งบางทีเฮาปั่นเลิกจนเกินไปท่อนพันธุ์หญ้าเฮามันลงเลิก กว่ามันจะแทงหน่อขึ้นมาบางทีมันก็เน่านะครับ เพราะว่า อ่ามันมันลงเลิกจนเกินไปนะครับ หรือว่ามันอาจจะแทงหน่อขึ้นมา มันก็ใช้เวลานาน นะครับถ้าเฮาอ่า ปั่นตื้นๆนะครับท่อนพันธุ์หญ้าเฮาบ่ให้ลงเลิกนะครับ มันก็ใช้เวลาแทงหน่อขึ้นมาบ่โดนนะครับ อาทิตย์สองอาทิตย์ อ่าหลังจากปลูกเฮาก็จะได้เห็น นะครับยอดหญ้าของเฮาเขียวนะครับ ถ้าเฮาไปปั่นเลิกนะครับ บางครั้งบางทีสองสามอาทิตย์นี้ยังบ่ทันเห็นความเขียวของหญ้าก็มี นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ววิธีการปั่นตมนะครับอ่าเป็นวิธีที่ให้ผลดีที่สุดนะครับ เท่าที่ผมเคยลองมานะครับ เวลาปลูกนะครับก็มื้อปลูกอยากให้มีน้ำนะครับ อยากให้มีน้ำหลังจากนั้นไปก็ เฮาก็บ่ต้องให้น้ำทุกมื้อก็ได้นะครับ สังเกตเบิ่งว่ามัน แห้งหรือบ่แห้งเฮาก็ค่อยให้น้ำทีหลังนะครับ อ่าสองสามมื้อสี่มื้อเฮาก็จั่งให้น้ำเทื่อหนึ่งนะครับให้ก็บ่ต้องให้หลายนะครับให้พอแต่ชุ่ม นะครับพอแต่อ่าหญ้าเฮาเกิดขึ้นมากะว่ามันได้จักประมาณสองสามข้อมือ นะครับเฮาก็หว่านปุ๋ยยูเรีย บางๆนะครับอ่าก่อนเราจะหว่านก็เอาน้ำใส่ซะก่อนนะครับคันคันเราไปหว่านตอนบ่มีน้ำมันก็เฮ็ดให้หญ้าเรา อ่าเป็นหญ้าใบไหม้ได้นะครับ อันนี้คือนำมาฝากพี่น้องนะครับอ่าสำหรับแปลงนี้ก็รอเวลานะครับที่จะได้ อ่าตัดแบ่งปันพี่น้องนะครับ ก็มีหลายๆคนโทรมาสอบถามโทรมาสั่งจองนะครับ แต่ว่า อ่าตอนนี้ก็หญ้าก็มีส่ำพี่น้องเห็นนี่แหละครับ เอ่อไร่น้อยทั้งพู้นก็ กำลังเขียวนะครับก็อดใจรอจักหน่อยนะครับ ก็พอดีละพี่น้องนะครับ ช่วงอ่าเกี่ยวข้าวดอแล้วนะครับก็ผู้ใดอยากลองปลูกก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาเบิ่ง นะครับ เบอร์โทรศัพท์ผมก็จะขึ้นไว้ให้ทางหน้าจอนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ที่ให้ให้การติดตามรับชม ทางช่องอีสานบ้านๆด้วยดีเสมอมานะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็บ่มีหยังหลายนะครับพาพี่น้องมาเบิ่งหญ้าซื่อๆนะครับ หลังจากพายุเข้าไปแล้ว น้ำท่วมแปลงหญ้าเป็นจั่งใดนะครับก็พาพี่น้องมาเบิ่งก็ยังคงความเขียวคือเก่านะครับ ที่หลังจากตัดไปแล้วก็กำลังเห็น แตกหน่อขึ้นมาใหม่เขียวๆนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ